ค่ะสวัสดีนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาพบกับช่องพี่ดอนน้องเล็บแฟมิลี่นะคะ มาดูกันนะคะพี่ดอนจะทำอาหารเที่ยงนะคะ อันนี้คือ บวบนะคะ ก็จะหั่นบวบ เป็นชิ้นนะคะ พอคำนะคะ จะแกงใส่อะไรคะเนี่ย
ใส่หน่อไม้
อันนี้มันไม่ใช่หน่อไม้นะคะ อันนี้คือ
หน่อเรา
อันนี้คือหน่อเรานะคะ ก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าภาษา ผู้ไทยขัวสูงเรียกว่า หน่อเรานะคะ เรียกว่าหน่อเรา ก็มีหน่อเรามีชะอมนะคะ แล้วอันนี้เรียกอะไรคะอันนี้
ถั่ว
ถั่ว ค่ะก็
ตำเครื่องปรุงครับ
ตามเครื่องปรุงก็มี อะไรบ้างคะอยู่ในนี้ มียะนางนะคะใบยะนางมีพริกแล้วก็น่าจะมีข้าวแช่นะคะคือข้าวมานะคะ แม่นอยู่บอก ค่ะก็ ทำให้มันอ่าละเอียดนะคะมันแหลกแล้วก็จะไปใส่หม้อนะคะ ค่ะก็จะเอามาใส่หม้อนะคะก็หม้อก็ตั้งไฟเดือดแล้วนะคะ ในหม้อก็จะมีหน่อไม้นะคะ เป็นหน่อไม้ไร่นะคะก็จะเป็น อ่าเป็นแหนงนะคะ
หน่อไม้เล็กน้อย
จะเป็นแหนงหน่อไม้นะคะภาษาพุทธไทยนะคะแหนงหน่อไม้ ค่ะก็รอให้หม้อเดือดนะคะพอหม้อเดือดแล้วก็จะใส่ อ่าหน่อเราที่เตรียมไว้นะคะแล้วก็ บวบแล้วก็ชะอมนะคะ วันนี้นะคะก็มาเกี่ยวข้าวนะคะ อ่า รอรถเกี่ยวก็พี่ดอนก็ทำอาหารนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะได้ยินเสียงรถเกี่ยวแล้วนะคะ อยู่ที่นาแล้วนะคะก็จะพาไปดูนะคะ ไปดูรถเกี่ยวข้าวกันนะคะ ตรงนู้นนะคะ เพราะว่าได้ยินเสียงรถเกี่ยวแล้วไปดูกันเลย รถเกี่ยวข้าวนะคะวันนี้ได้เกี่ยวข้าวแล้วนะคะ ก็จะได้กินข้าวใหม่กันแล้วนะคะ ที่นาแปลงนี้นะคะ ตรงนี้ก็ สองไร่ สามงานนะคะตรงนี้ ตรงนี้สองไร่สามงานถุงเงินมาด้วยแล้วถุงเงิน ถุงเงินไปอะไรครับ ชื่อถุงเงินนะคะแล้วก็อีก ทางโน้นนะคะอีกแปลง โน้นก็ แปลงหนึ่งก็สี่ไร่แปลงหนึ่งก็สองไร่นะคะก็เป็น แปดไร่นะคะประมาณแปดไร่แปดไร่เก้าไร่นะคะ มีน้ำด้วยนะคะที่นา นามีน้ำด้วยนะคะ แต่รถเกี่ยว ก็สามารถลงไปเกี่ยวได้นะคะเพราะว่าดินมันแน่นแล้ว ไม่หล่มนะคะค่ะก็จะพาไปดูใกล้ๆนะคะ อือหือตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบนี้ สาเหตุก็จากน้ำหลากนะคะ ก็ทำให้ข้าว ล้มแบบนี้นะคะเสียหายนะคะ ก็ มีผักพายนะคะเยอะเลยนะคะ พายนะคะค่ะ ก็มาดูใกล้ๆนะคะ นี่จะเป็นข้าว เหนียวบนนะคะหรือว่าข้าวอินเดียนะคะ นี่นะคะ น้ำก็ยังเยอะเลยนะคะ แต่ว่าก็เกี่ยวได้นะคะ ถุงเงินนะคะ ถุงเงินก็มาด้วยไปถุงเงิน เนี่ยค่ะ ที่นาก็จะเป็นแบบนี้เลยก็เป็นโคลนตมนะคะ แต่เราก็ใช้รถเกี่ยวทุกปีนะคะ ตอนนี้นะคะสงสัยว่ารถเกี่ยวจะมีปัญหานะคะ เพราะว่าคล้ายๆว่าจะถอยหลังไม่ได้นะคะเดินหน้าได้อย่างเดียว ค่ะก็ตรงนี้นะคะรถไถพ่วงนะคะก็จะเอามาขนข้าวนะคะ มารอแล้วนะคะ รถรอขนข้าวตรงนี้ก็เป็นรถเกี่ยวข้าวนะคะ ค่ะก็ระหว่างที่รถเกี่ยวข้าวนะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะมีปัญหานะคะก็ ขึ้นไปหาพี่ดอนกันนะคะว่าพี่ดอนจะ ทำ กับข้าวเสร็จหรือยังนะคะ ค่ะก็ กลับมาหาพี่ดอนอีกนะคะ ก็จะถามว่าแกงหน่อไม้ใส่หน่อเราสุกหรือยังคะ
มันจะสุกครับ
ยังไม่สุกนะคะไม่รู้เป็นอะไรนะคะวันนี้พี่ดอน ก็เหมือน อ่าอมอะไรไว้ในปากนะคะ ค่ะก็ตอนนี้จะทำเมนูอะไรคะตอนนี้
ตำตะไคร้
มีเมนูใหม่นะคะตำตะไคร้นะคะนี่นะคะคือตะไคร้นะคะแต่ว่ายัง ไม่ได้หั่นนะคะ แต่ว่าหน่อไม้เนาะเราก็ใส่ลงไปในหม้อแล้วไปดูกันนะคะหม้อก็กำลังจะเดือดแล้วนะคะ ตอนนี้หม้อเดือดแล้วตรง ค่ะก็พี่ดอนจะใส่ชะอมลงไปแล้วนะคะ แล้วก็คนนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ ห้านาทีนะคะให้ชะอมสุกนะคะ แล้วก็ยกลงพร้อมเสิร์ฟนะคะโอ้โห น่าอร่อยนะคะ บวบมีเห็นเมล็ดบวบแล้วก็เม็ดบวบ ได้กลิ่นหอมแล้วนะคะ ค่ะก็สำหรับแกงนอเรานะคะนอ ไม้นอเราก็ สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะก็ปิดไฟนะคะปิดหม้อแล้วก็ปิดไฟนะคะ ยกลงพร้อมเสิร์ฟนะคะ ค่ะนี่ก็คือ ตำตะไคร้นะคะ ตำตะไคร้ ใส่หน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองนะคะเพื่อที่จะกินส้มนะคะ กินข้าวก็ได้นะคะ ดูคนตำนะคะ หน้าเข้มมากนะคะ เสร็จแล้วนะคะไม่มีการชิมนะคะ ก็อร่อยแล้ว จังหวะนี้คือเป็นจังหวะรีบนะคะหิวข้าวไม่ต้องชิมนะคะ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยนะคะนี่คือตำตะไคร้ใส่หน่อไม้ดองนี่ก็คือแกงหน่อไม้ใส่ หน่อเรานะคะ แล้วก็มี อันนี้นะคะก็คือภาษาพุทธไทยเรียกถั่วแฮนะคะ ค่ะก็มาทานข้าวกับพี่ดอนนะคะ
ครับทานข้าวด้วยกันนะคร
อันันี้ก็คือแกงหน่อไม้นะคะใส่หน่อเรานะคะแล้วก็บวบนะคะชะอมด้วยนะคะ
บ
เอาเงาๆมันก็เอาเฮาไม่ได้แล้วตรงนี้นะคะ ทานข้าวกับพี่ดอนนะคะ
ทานข้าวด้วยกันนะครับ
อันนี้คือตั้มตะไคร้ใส่หน่อไม้ดองนะคะไม้ส้มนะคะ ข้าวคำใหญ่ๆเลยนะคะ ก็กำลังหิวมากนะคะตอนนี้ ก็น่าจะเกือบบ่ายโมงแล้วนะคะรอรถเกี่ยวข้าวนะคะ ก็เพิ่งมานะคะแต่ว่ารถก็มีปัญหาแล้วนะคะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงไว้แค่นี้นะครับ ทานข้าวด้วยกันนะครับผม รอบบ่าย ไม่ใช่ข้าวเที่ยงข้าวบ่ายนะครับ ขอบคุณที่ติดตามช่องพี่ดอนน้องเนยแฟมิลี่นะครับขอบคุณนะครับเก่งๆมาด้วยกันขอบคุณครับผม